มีอะไรให้ดูเลย low pressure cell ตามที่คุณสมเกียรติได้แนะไว้ว่าทำไมไม่ใส่เป็นตัวตอเต่าไป ไม่ใช่ความเห็นชอบจากกรมอุตุนิยมวิทยา เพราะว่าตัว low หรือว่าตัว L ตัวนี้นะครับ ย่อมาจาก low pressure cell เป็นภาษาสากล แต่วันนี้ข่าวร่วมอสมทใส่ตัวต่อเต่าเข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้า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 
คุณกำลังประสบปัญหาหรือไม่ คุณอยากเลี้ยงสัตว์ แต่ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อ ต้องนี่เลย งูอาดาคอส ถูกใจคนเลี้ยงสัตว์ทุกตัว งูอาดาคอส เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยด้วยนม เป็นสัตว์ที่รักสุขภาพ รักรักตัวกลัวตาย เป็นของตัวเอง เป็นสัตว์คุ้มครองอีกชนิดหนึ่งที่หายากมาก โดยวิธีเลี้ยงนั้นง่ายแสนง่าย เมื่อคุณเลี้ยงเจ้านี่แล้ว สิ่งที่คุณต้องเลี้ยงนั้น นั่นคือ เนื้อวัว นมวัว หากคุณคิดว่ามันง่ายมากก็ขอให้คุณนั้น เลี้ยงเจ้านี่ไว้ แต่มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่ง หากคุณละเลยการรักษาไว้ไม่นาน
อาจจะแทนคำว่าต่ำแต่ว่าเราเห็นว่าในเมื่อมีสอง